พี่เชียนต่อยสากลมาเนี่ยพี่เชียนนั่งต่อยได้อยู่
จริงเปล่า
ไม่ได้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 ต่อยนานแล้ว
ลืมไหมลืมไม่ลืมอ่ะจังหวะไม่ได้
ไม่ลืมไม่ ไม่ได้ แต่ว่าที่นู่นมันจะมีตัวนี้รองเป็นเป็นแล้วมันไม่ได้เสียงเสียงดังแล้วมันมันเก็บมันกินแรงมากด้วย
มันเก็บเสียง
มันกินแรงด้วย
เพราะพวกนี้มัน
มันไม่มันไม่กระเด้งแรงอ่ะ
พวกนี้มันมันไม่มันมันก็ต้องดูน้ำหนัก
เออ
นอกจากมึงมีอะไรที่ไอ้หนุ่มๆที่ว่า
อ่านุ่มๆอ่าไม่นุ่ม
ไม่ดัง ไม่ดังนี้อ่ะไม่ อย่างนี้แล้วมันดัง
ต่อยไม่หมัดเลยอ่ะเออที่นี่เสียงเลย
ถ้าจะมีเสียงจะมันเนี่ยอะไรเงี้ย นี่นี่ถ้ากูต่อยครั้งนี้เดี๋ยวกลัวนาฬิกาแม่งหลุดอีก
เออ เก่งเหรอ
อ่าพวกนี้บางทีมันสลับไอ้พวกนี้เก่งอยู่
เรื่องอดีตพี่มาศพี่มีอะไรอยากจะพูดถึงพี่เชียนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีเราเรามาพูดถึงอดีตเออทุกวันนี้เรามีความสุขได้คุยเรื่องอดีต
มีแล้ว
แต่ไม่น่าคิดว่าจะมาชกกันได้ ทั้งสามคนแต่ผมมันได้ได้เพราะผมรุ่นมึง
อ่า
ลุงต้อยเคยชกกับ
ไอ้สมมันก็แก่กว่ากูไอ้เชีย
เออ
ลุง
นก็แก่ ไม่ไอ้ศูนย์ห้าเนี่ยในบรรดาศูนย์ห้าเนี่ยใน
เรียน
ไอ้
บรรดานักมวยทั้งหมดเนี่ยคือกูอ่อนสุดไอ้เชียนไอ้เชา
เออ
ไอ้ละ
เออ ไอ้เช้าเก่งนะเด็กเก่งนะเด็กเก่งนะมึง
ไอ้แป้น ไอ้พวกนี้คือกูกูกูเด็กสุดเลย
เออ แต่ยี่แป้นเก่งดูดิ
กูเล็กสุด
แป้งแป้งศูนย์ห้าเหรอ
ไอ้แป้นกับศูนย์ห้า
เออไอ้แป้นไอ้แป้นนี่เก่งเด็กๆเก่งที่หาย
ก็คือไอ้พวกนี้คือเราเล็กกับเขาทั้งหมด
เออ
ไอ้เชาว่ากูเนี่ยสูสีไอ้สมเออสูสี
แต่ทั้งหมดนี่นะ
พูดถึง
กูมาแรงเขาซื้อเพื่อนเลย
ไอ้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 ต้อยมาแรงไอ้ต้อยมึงสิบหกสิบเจ็ดไอ้เหี้ยมึงต่อยพวกยอดมวยหมดละ
มาแรง ที่บอกกูต่อยวิชาน้อยเนี่ย
ไอ้เราเพิ่งจะมาต่อยกันร้อยร้อยสอง
เนี่ยกูมาดูนี่เนี่ยเนี่ยกูดูโปรแกรมเนี่ยให้ที่เขาลงอ่ะ ไอ้มาต่อยกับผู้พลาดเนาะ
ร้อยสอง
เนี่ยปีอะไรป่ะ ผงหนึ่งผงสองเฮ้ยไอ้ยี่แม่งต่อยผู้ชาน้อยมึงมึงมึงมาต่อยผู้ชาเล็กแค่เนี้ย ดูดิ
คือไอ้ต้อยมัน
แล้วที่ที่เล่นเวทเวทใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยเวท
มันใหญ่ ไอ้แป้นอย่างเงี้ยมันใหญ่แบบ
ใหญ่นะมึงอยู่เนี่ยอันนี้ทดสอบทดสอบ
แต่ว่าได้สูงได้อะไรเงี้ย
ประสาทนะ มึงก็อยู่กูตลอด
อ่า
นะ สมัยก่อนนะก่อนที่มาต่อยก็
มวยเวทเวทเอาเวทไม่เอาน้ำหนักอะไรเงี้ย
ไม่เอาเวทเนี่ยเอาน้ำหนักเลยมึงพูดเลยมึงอยู่กูตั้งแต่ไหมตั้งแต่ต่อยตั้งแต่
อ่า
ที่กูต่อยนะก่อนจะถึงวิชาน้อยอะนะ ไอ้ตอนวิชาวิชาน้อยครั้งแรกนะ กูเป็นยังไง นี่มันเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไร
ไม่ถึงไม่ไม่ถึงเนี่ย นะ
กูถามมึงมึงจำได้ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่มึงมาถามกูกลับ
อ๋อนี่มันทดสอบสมองมึง
แล้วกูยังบอกกูทดสอบสมองมึงมึงอยู่กับกูเนี่ย
ทดทดสอบสมอง
จำไม่ได้จำไม่ได้
ฮะ
จำไม่ได้
ไม่ได้ไอ้เหี้ยกระแดกกันทั้งวันทั้งคืนเย็ดแม่น้ำหนักกูถึงไงสมัยก่อน มึงเห็นแล้วกูต่อยตัวแต่ตัวกูสูง
เออได้ แต่แต่วังสูงอ่ะ
ไอ้ต่อยน้ำหนักมึงไม่
ไปถึง
มึงไม่เสียเปรียบใครมึงน้ำ
แต่ดูตอนนี้
เออ
หนักมึงไม่ถึงหรอก
ตอนนี้ชกกันเนี่ยอะไรคุณเข่าผมลูกฟ้าด้วยกันใช่ไหม
อ๋อ
สั่ง
ลูกฟ้า
พี่โพ
ลงน้อยสั่งลงน้อยสั่งลงน้อย
จากลงน้อย
อ๋อที่ต่อยราบเนินอันนี้
เดี๋ยวเขาเขาเขาเข่าอะไรเขาตัวเล็กนะ
แม่
ขุนเข่าทะลุฟ้า
ทะลุฟ้าอะไรเออก็ทะลุฟ้าเออ
ลูกฟ้าคนแรกไง
อันนั้นพี่น้องกับกูนะ
เหรออ๋ออยู่
พี่ชายเขาได้พี่สาวกู
โอ้โห นี่ไงนี่ไงนี่พูดพูดฟังนะเขาบอกแทงกระจับนี่นะเอาเปรียบผู้ต่อสู้นะกูฟังนะสั่งลงน้อยก่อนจะต่อยกูเนี่ยต่อยพี่จินโดนพี่จินแทงสับเยี่ยมเหมือนเลือดนะ
อืม อืม
พอต่อยกูปั๊บกูกดก่อนเลย แทงแม่งเลยโป้ง
แทงกระจับอะ
อ้าวมึงมีตำหนิ
<laughs> มึงแม่งไอ้เหี้ยขี้โกงอะ
ที่โกงเฮียอะไรล่ะมันแทงคืนกันไม่ทันเลยยัดแม่โอ้โหกันไม่ทันเลย มันไม่มึงฟังนะมันไม่ใช่ว่าแทงกันง่ายๆนะก็จับมันเจ็บไหมนะ
เจ็บดิ
วันนั้นเนี่ยมึงฟังเนี่ย กูต้องมาหาแทงตีไหวป่ะกูต้องมาตีลำตัวชนะนะ มากดูผู้ฟังนะแทงกระจับไม่อยู่เจ็บไม่เจ็บหรอกคนพอมึงตั้งกฎมาปั๊บไอ้นะฟังคนนี้นะ เราต้องมา balance กันดิถามว่าแทงกระจับเนี่ยเขาควรเลิกไหมผมว่ามันควรเลิกถามว่าได้ก็มันควรเลิกผมมีเหตุผล นะฟังนะหนึ่ง
อืม
การแทงกระจับทุกคนเนี่ยผมถามว่ามีใครนะครับมวยไทยที่ว่าแทงกระจับแล้วเนี่ยนะ ได้เป็นแชมเปี้ยนหรือว่ามีชื่อเสียง จริงๆแล้วมีจินเดชคนนี้ที่แทงกระจับเก่งที่สุดเขาหนักแทงกระจับแต่สรุปดูแล้วจินเดชเนี่ยต่อย เคยได้เป็นแชมป์ไม่เคย เพราะว่าแทงกระจับแล้วเนี่ยแต่แต่พอมีกฎมาแล้วเนี่ย ปัญหาจะตามมาเยอะแยะเลยซึ่งปัญหาที่ผมจะมาพูดตอนหลังให้ฟังแต่ตอนนี้ผมจะพูดให้ฟังว่า วิธีแทงกระจับเนี่ยนะ การที่แทงกันเนี่ย สมัยไอ้เนี่ยตัวแทงกระจับเลยตัวขี้โกงเลยเนี่ย
นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้
เนี่ยอยู่เลย
ไอ้ตัวนี้แทงกระจับเก่ง
เออ
ได้อยู่
มาก
แทงข้าบุกบดอกเก่งมาก
ไอ้ไอ้นี่
ไอ้สำราญศักดิ์นี่นะต่อยไอ้เคนจมูกเพชร ยกสองมากต่อยเป๋ไอ้เคนมันเป๋เลยไอ้ร้านจะเข้าไปซ้ำไอ้เคนโกจับดังไปถึงชั้นสาม
ไอ้ไอ้เชียนี่แทงกระจับเก่งอยู่
แล้วแล้วขอโทษนะ
แล้วแล้วยังไงรู้ไหมเน่เน่มากแล้วยังไงรู้ไหมเน่ไอ้ร้านไอ้ร้านหยุดเยอะ
ไอ้เชียน ไอ้เชียนมันไม่ได้แทงตรงนะมันแทงก้นนะมันแทงขึ้นนะ
ถ้าเป็นสมัยนี้ ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้แทงนี่ฟังเนี่ยไอ้เชียนี่แทงกำลังหลักแทงตรงๆนี้นะไอ้ร้านหยุดฟังเนี่ยพอไอ้ร้านหยุดปั๊บนะถ้าเป็นสมัยนี้นะผม
อ๋อ
ที่ผมบอกไม่น่าห้ามเป็นสมัยนี้นะผมเสมอว่าทิ้งตัวแน่ นี่ไงค่ามันต่างกันตรงนี้ไงไม่ผมอธิบายครับพวกแฟนมวยฟัง
ไอเชียนไอเชียนเก่งลูกนี้อยู่
ค่ามันต่างกันตรงนี้ครับต่างกันตรงไหนเหรอ มายาหรือเปล่า เนี่ย
นั่นแหละเออ
เพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สังเกตดิครับ
บางทีกูโดนไม่แรงแต่
เออทุก
กู ออกอาการ
แทงให้เจ็บแทงแทงตับนะฮะแทงเจ็บจริงๆเนี่ยลูกไหนบ้างที่บอกไอ้ไม้เชียนแทงนิ้วเก่งอ่ะนี่มึงเตะเนี่ย
ฟาว อืมลูกก้นดากเนี่ย
มึงเตะเชียนเนี่ยแม่งแทงนี่ไงแทงข้ามลูกข้ามดอก
อ่า ครับลูกครับดอกไอเชียนเก่งลูกนี้
ตรงตรงเนี้ยเนี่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 ย
งามอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะ เรามีวิธีการ ซึ่งมันถามผมว่าน่าเกลียดไหมการตีจับน่าเกลียดครับ แต่ว่าเรามีวิธีการที่ทำให้เขาเลิกโดยตรงโดยที่ว่าไม่ต้องมาตั้งกฎตรงนี้เพราะเดี๋ยวนี้สังเกตได้เวลาตีไปตีมานะ แทงทางขาปั๊บลงนะ ถ้ามันเป็นมารยาได้อะไรได้
มันเป็นข้ออ้างของนักมวย
สมมุติว่า เด็กคนนี้ชอบตีเขากระจับ ประชาชนคนดูบีบเลยมึงจับกูไม่ดู ผมถามว่านักมวยคนนั้นเนี่ยไม่ได้ต่อยนานๆไปนะต้องเลิกไปดูโอโต้ไหมครับ
ไม่
ไม่ไม่แล้วปัญหามันจะไม่มีขึ้นไงมา
จริงๆสปิริตของนักมวยสำคัญสุด
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้กะ
มึงโดนไม่แรงนอกจากมึงแรงจริงๆว่าโอ้กูทนไม่ไหวกูยอมโอ้กูต้องหยุด
มาก มาก
บางคนทุกวันนี้กูโดนหน่อยเดี๋ยวกูทิ้งตัวเลย
แต่สมัยนี้ สมัยตอนก่อนนะปุ๊บเจ็บโดนนะมัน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 ไม่ไม่เอ้ยไม่
เฮ้ยกูโดนกูกูไม่
เออนี่เนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่หยุดนะ
ไม่เต็มร้อยกู
เออ
อ่า
กูก็ไม่ยอม
สมัยก่อนเป็นงั้นเป็นงั้นสมัยนี้เหรอ
อ่าแต่สมัยนี้แม่งเอาเจ้าฟาว
เนี่ย เวลานี้นะเนี่ยเนี่ยเวลานี้ลามถึงอะไรรู้ป่ะเตะกระจับ
ฟาวฟาวฟาวเลย
ไอ้เหี้ยแต่ก็จับมึงมาจับฟาวได้ยังไง
ยังฟ้องเลย นี่ฮะนี่ฟังดิโอ้ยจะเจ็บโอ้โหอยากไม่อยากพูด
ไม่ ไม่ไอ้พวกลูกพวกนั้นเตะก็จับกูต้องด่าไอ้ตัวไอ้เหี้ยก็จับมัน กระโปกมึงเนี่ยนะใครจะเตะมึงจะให้โดนง่ายๆไหม
นี่ครับผมบอกเลยนะ ใครว่าเจ็บใครกระจับนะเอากระจับมาใส่อย่างเงี้ยนะไม่นะเอาเงินบาทเอาเงินหมื่นคืนเลย
ไม่มีหรอกถ้าใส่ก็จับ
มีมีมุม
มึงมัดให้แน่น
ถ้าเกิดผมไม่ลงนะขอหมื่นหนึ่งมาเลยใครก็ได้
ไม่กระจับเนี่ยคือมึงมัดแน่นอย่างเดียวมึงจะตียังไงมันไม่รู้สึก
เพราะสมัยนี้ทำไมวะ โดนนิดโดนหน่อยลงอย่างวันนั้นยังมีมีมากมีแล้วที่ไหนป่ะทางติดฟังนะต่อยออกตู้ต่อยกันไปต่อยมาเงี้ยปิดตีนไว้ไอ้นั่นแพ้แล้วหกเจ็ดหนึ่งแล้วพอโดนตีเนี่ยมากพวกนี้นะ ลงเลยอันนี้มัน มันข้ามบุคคลบอกคนมันเห็นมันคล้ายๆคล้ายๆว่าจะตีจับเนี่ยวะแบบนี้ กรรมการก็จับนั่นแพ้แต่พอกอเทปดูอ้าวไม่ใช่นี่ ไอ้ต้องแพ้ฟาวไปดูดูดูแล้วกันนะ นี่ไง
ไม่ จริงๆไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่เป็นปัญหาเลย
เดี๋ยวนี้มันเป็นการพนันขึ้นมาแล้วไง
ถ้าไอ้คนมัดกระจับให้ดี
มันเป็นปัญหาว่า
ไม่มาทุกวันเนี้ย มึงเห็นไหมไอ้พวกพี่เลี้ยง
มันเป็นมารยา
มึงแม่งมัดกระจับบางทีมันมัดไม่ได้แน่นนะ
มากเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรวะ
ไอ้อย่างพวกเรารุ่นก่อนแม่งดึงจนแน่นน่ะ
ไม่ใช่มากฟังเนี่ย
แน่นไหมแน่นไหม
โอ้ใช่
ดึงไหมไอ้เส้นบนนะอันนี้เฉพาะเส้น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โอ้ย
เออ
บนนะ
เล่นเล่น
โอ้ไปขอดเลยอะ
อ่ะนะอันนี้เฉพาะเส้นบนนะ
อ่า
เฮ้ยแน่นไหมแน่น
แล้วเส้นตูดอีกอะ
ใช่
แน่นนะอ่ะพอแน่นปั๊บกูล็อกเลยกูล็อกปั๊บกูดึงเส้นล่างของ
อืม
เนี่ยเอวขอเลยนะมันนะ
แน่นไหม
เดี๋ยวคนนี้
เออ
ไม่มันต้องดึงจนนะเออมึงแน่นเกินไปไหมมึงลองขยับนั่งดิเข่าล็อกไหมอะไรไหมมันต้องอย่างนั้น
นี่ จะไม่ขอดได้ยังไงอะ
ยังไง
นักมวยที่โดนไล่ลงนะ แค่หกเดือนที่ไม่ได้ชก นะกลับมาชกใหม่ชกไม่ดีเพราะอะไรครับก็เพราะกระจับนี่ไง
อืม
กระจับนี่นะไม่ต้องอะไรมากคุณรัดแน่นๆนะนั่งดูซ้อมมวยเฉยๆเนี่ย หายใจไม่ออกแล้ว ก้นบีบไปเรื่อย
มันสำคัญอยู่นะการมัดกระจับ
เออ แต่ทำปิลิกกันนักมวยมันอยู่นี่เดี๋ยวนี้มีการพนันไง
สปิริตสปิริต
การพนันมันเข้ามา
นักมวยกูไม่ได้เจ็บแต่กูทิ้งตัวเพื่อกูจะเอาผลแพ้ชนะ
แต่พูดไปนะ
เนี่ยเขาพูดถึงสปิริต
ก็โดนเขาด่า จริงๆนั้นยังไม่น่าห้าม
ยังเป็นมึงสมัยก่อนมึงโดนอย่างนี้มึงยอมไหมกูก็ไม่ยอม
เนี่ยไม่น่าห้ามมันน่าจะแบบว่าใช้วิธีการ
คืนนะ
กูต้องเอาคืนไง
อย่างเงี้ย
เอาคืนกันสมัยเราเราเอาคืน
กูต้องเอาคืนกูไม่ยอมอ่ะ
มึงชอบตีกระจับกูไม่จัดมึง
ไอ้นี่พอ
แต่ผมผมข้างหลังนี่ผมไงโดยแดงแทงโอ้โอ้ไม่คืนมาแล้ว
เฮ้ยบาปกรรม
กลับบาปกรรมผมคิดบาปกรรมไม่เอา
นี่บาปกรรมคือสนอง
โดยแดงก็อะไรปราบอะไรปราบตึกอะ
เออ
ไอ้บาป
ไอ้ปราบตึก
ติดทัศน์
ศิลทัศน์เนี่ย
เออนั่นเออนั่นไอเด็กนี่
เด็กไอ้พวกนี้มันเด็ก
เดี๋ยวนะ
เออรู้รู้แล้วแกแกแค้นกูดีกว่าแล้วโอเคเอามึง
ทำรถเดี๋ยว
ไม่รู้กูต่อยมวยกูไม่มีลูกขี้โกงนะ
เออ
กูไม่มีลูกขี้โกง
ผมมันมัน อัตโนมัติมันขี้โกงมันมันก็ทุ่มเนี่ยมันก็ทุ่มแล้วก็บางที
อ่ะอารมณ์คนไงอ่ะไอ้ลูกพวกนี้ลูกอัจฉริยะเขาเรียกลูกอัจฉริยะ
ทุ่มปุ๊บแล้ว สอกอัดไปทิ้งอะไรเลยเนี่ย
มันมันก็ต้องมีไอ้พวกนี้ลูกตามน้ำ
ตามน้ำเลยใช่
ลูกตามน้ำเราอารมณ์นักมวยมีทุกคน
อ่า
แต่ไอ้ลูกขี้โกงลูกตุกติกกูกูไม่มี
ไม่ค่อยมี เดี๋ยวอย่างนักฟุตบอลก็ตุกติกก็มันก็มีใช่ไหมมีทุกมีทุกลูกเออ
มันก็มีไงไอ้พวกนี้จะเก่งกูต้องเก่งลูกตุกติก
เออเนี่ย
มันต้องเอาตัวรอดอ่ะ
เอาตัวรอดเลย
เหมือนกันแต่แต่กูกูไม่มีลูกวันนี้ไง กูแม่งซื่อๆกูต่อยมวยกูแต่กูอาศัย
แม่แค่นี้ก็แค่นี้ก็กินได้หมดละแค่นี้
<laughs> แต่กูแม่ง
มีลูกโกงด้วยก็ไปกันใหญ่เลย
กูโกงด้วยแม่งยิ่งไปกันใหญ่เลย ดีกูไม่ไม่มีลูกโกง
อันนี้ก็ไม่มีนะ พลาดเล็กอะไรไม่โกงไม่โกง
อืม เอ้ยชาลี อาจารย์ชาลีนี่สุดยอดอยู่
เออ
พวกนี้สุภาพบุรุษ นะทุกคนยอมรับยอมรับมันทุกคนนะ
เออ
เวลาต่อยมวย เราถามทุกคนเวลาต่อยกับอาจารย์ชาลีต่อยนู่นนี่ทุกคนพูดเออ มีน้ำใจมิตร ไอ้ลูกคนนี้มันไม่ได้หาง่ายๆนะการเป็นนักมวย มันต้องให้ ทุกคนที่ต่อยยอมรับด้วยนะ
ยอมรับใช่ใช่
มันถึงจะเป็นที่ยอมรับของคน ของคนทั่วๆไป ไหน มีกล้ามขึ้นมา ไม่มี มึงเบ่งยังไงมีลูกอ่ะ มึงเก่งยังไงมีลูกอ่ะ เริ่มมีกล้ามเนื้ออยู่
มีแต่ก้าง
มีแต่กั้ง
แล้ว
ลุงเขาเรียกหัวหน้าแก๊ง
พี่ไอ้ต้อยเนี่ยตั้งแต่มันยังไม่ต่อยมวยตอนพี่อายุสัก สิบสี่สิบห้าพี่ก็เป็นเพื่อนกันมาแล้วนะ
เออประมาณ
แต่กับพี่เชียนเนี่ย
เด็กมันโหด
พี่เชียนนี่น่าจะประมาณปีไม่รู้ก่อนหน้านั้นพี่ไม่รู้จักฉมวกเพชร
พี่มาเก่งไง
เฮ้ยพี่อายุเท่าไหร่ไม่รู้จักฉมวกเพชร
ตอนเล็กๆฉมวกเพชรเป็นมาจากไหนเราเราไม่รู้อะสมัยเล็กๆ
มันคนบางเดียวกันยังเข้าใจไหมบางเดียวกันชลบุรี
ไม่เพราะพี่เนี่ยคือต่อยกับไอ้สมพี่พี
ไอ้เทียน
่ พี่ฉมวกเพชรเนี่ย
ต่อยกับพี่เขาแต่ไม่รู้จักเขา
แล้วพี่ก็ไม่รู้จักฉมวกเพชร
ยังเด็กน้อยอยู่นะ
เพราะมันก็ปีเดียวรุ่นเดียวกัน
เรายังไม่ชกมวย
พี่มารู้ กูมารู้จักฉมวกเพชรตอนกูมาป้องกัน
ช่องแค่เชียงไม่ใช่นะ
ป้องกันแชมป์กับมันเนี่ย มาจากไหนวะฉมวกเพชร เพราะก่อนหน้านั้นเราก็ไม่รู้จักไง
มึงไม่รู้ไอ้เชียงอยู่ที่ยา
ไม่รู้ไม่รู้
เหรอ
สมัยก่อนเราไม่รู้อ้าว ขึ้นมาชิงแชมป์กับเราร้อยสอง ไม่เพราะหลังจากเรามาต่อยกับมัน เราก็เลยถึงรู้ว่าเออไอ้นี่น้องไอ้นี่ไอ้นี่เพื่อนไอ้นี่ มันก็เลยผูกพันกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อ่าแล้วพี่ชิงแชมป์ไฟนั้นเป็นไงบ้างคะ
พี่แพ้พี่เชียนค่ะ
<laughs>
<laughs> นั่นน่ะเป็นไฟแรก
จำเลยนะ
เป็นไฟแรกที่พี่ลดน้ำหนักเยอะที่สุดแล้วพี่ลดน้ำหนักไปร้องไห้ไป
ทำไมอ่ะ
หนุนหนักแล้วมวยกลัวให้ตก
พรุ่งนี้จะต่อยคืนเนี่ย แม่งร้อยห้า
สามปอนด์
ร้อยห้าแม่งไอ้เหี้ยกูแม่งลดไม่ได้แล้วแหละ เราก็เลยกินข้าวแม่งเลยกูก็ไม่อยากลดกูก็ไม่ต่อยละกูกะไปร้อยแปด พอตื่นเช้ามามันก็เหลือร้อยห้า
ไม่มีความรับผิดชอบว่าเย็ดแม่นักมวยตรง
ไม่ใช่คือ เราไม่เคย
ไม่ใช่ยังไงล่ะ
เราไม่เคยลดน้ำหนักแล้วเราความอัดอั้นน่ะ
ไม่เกี่ยวเขา เขาประกาศแล้วว่ามึงต่อยนี้มึงลดไม่ได้มึงต้องบอกตั้งตอนแรก
รู้ว่าเราป้องกันแชมป์เราป้องกันแชมป์เราต้องลดให้ได้แต่เรา
อ้าว
เรารู้ว่าเรา
มี สปิริตนะ
เออ
เลย
เรารู้ว่าเออแต่ไอความสปิริตเนี่ยน้อย คือไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ต่อยกูแม่งคืนนี้กูยังร้อยห้าอยู่เลยอะ แล้วเราก็อดอดข้าวมาสองสามวันแล้วมึงก็ไม่ลงแม่
แค่สองวันที่กูกับมึงไอ้เย็ดแปดสิบกว่าวันไหนเย็นเลย
เราเราดูว่าไอ้เหี้ย
แม่
เราไม่กินนะแม่งร้อยห้ากินแม่งเลยดูกูไม่ต่อยแม่งละ กินไป
โอ้แต่กูนี่ก็ใช้ได้เลยเรื่องรถหนัก
ตื่นเช้ามาก็ยังร้อยห้าอยู่งั้นน่ะทั้งที่เรากินข้าวนะเอาทีนี้ร้อยห้า ขึ้นรถไปแล้วก็เออดูรถไหวไม่ไหวขึ้นรถไปแล้วก็เคี้ยวหมากฝรั่ง แล้วก็บ้วนใส่ถุง
สมัยนั้นอยู่ในสุ่มปะ รถหนักในในสุ่มปะ
อยู่ในสุ่มไอ้ที่ต่อยกับมึงนะครั้งแรกที่เข้าสุ่ม กูไม่เคยเข้าสุ่มไง
โอ้โห ทรมานชิบหายไปหรอ
เออเหมือนไก่เลย
กูไม่เคยเข้าสุ่มเนี่ยต่อยกับไอ้เชียนครั้งแรกในเข้าสุ่ม ก็มาออกจากพัทยามาสอนหนักเช้า
เออต้องโอ้โหไปนะเขา
กูอะกูครั้งแรกอะ
ทั้งตัวนะเขาต้อง
ของกูเข้าทั้งตัวกูไม่ได้
ทั้งตัวนะโอ้โหมันมันผสมไม่
เอากูอะ
สุ่มไก่คือ
ได้นะมันเล็กเลยนะ
กูไอ้กูกูนี่เข้าไปนะ
มันเล็ก เข้าทั้งตัว
เปิดปุ่มมานะใครมีมีดเนี่ยเฉือนแดกได้เลย เยอะเลย แม่หอมมีนะคะ
แล้วน้ำร้อนๆอ่ะ
เออ
อยู่ข้างล่างอ่ะต้องไปนั่งอยู่กันน่ะ
เออ เดี๋ยวนี้การลดหนักเดี๋ยวนี้
โอ้ง่าย
มัน มันไม่ได้ง่ายนะ
ของกูทุกวันนี้
ใช้
เรากูกูลดน้ำหนักเด็กเนี่ยพรุ่งนี้มึงต่อยวันนี้มึงทำให้ได้พิกัดแล้วมึงไปอาบน้ำกินข้าวมึงเป็นถอดเสื้อนอนห้องแอร์เลยสมัยก่อนเรามีมั้ยเฮ้ยอย่าโดนพื้นนะ
ไม่มีโอ้
ห้ามกินข้าวนะห้ามกินน้ำนะ
แต่น้ำอะไร
พวกเรานี่โคตรโง่เลยนะ
โง่ดิพวกเราสมัยก่อน
โอ้โหแม่ง
สมัยนั้นความเชื่อมันเหมือนกันอ่ะผมว่านะนะ
สมัยนี้แม่งนอนห้องแอร์ สมัยก่อนนี่นะเนี่ยสมัยก่อนนอนใส่เสื้อผ้า
เราเรา
เออ
ทรมานอย่างสัตว์ไอ้เหี้ย
พวกเราแม่ง
เออ
ตามคนโบราณไง
เออ
พอมาปัจจุบันไอ้เหี้ยลดน้ำหนักมึงก็เห็นอยู่นักมวยกู
อ้าว
มึงต่อยร้อยห้า
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เย็ด
มึงลดให้ได้นะวันนี้ร้อยห้ามึงกินไปเลยมึงกินอะไรก็ได้กินน้องกินน้ำกินอะไรไปเลยนอนห้องแอร์
โอ้โหแม่ง โอ้สบายชิบหายใช่ไหมเดี๋ยว
ตื่นเช้ามามึงก็น้ำหนักเดิม
นอนห้องแอร์ห้องอะไรสบายนะ
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะไม่เข้าใจ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ยกมือกูยังเถียงเลยบอกขึ้นมันไม่ขึ้นไม่ขึ้น มันนอนห้องแอร์กันสบาย
อาบน้ำด้วยนะรุ่นเราได้อาบน้ำอ่ะ
โอ้
สามวันถึงได้อาบน้ำอ่ะ
สามวันนะสามวันนะ
เนี่ยสิบห้าวันอาบแต่น้ำร้อนสองวันหลังน้ำไม่เคยอาบเลย
เออ
ไม่ได้อาบอ่ะแล้วดูว่าความเหม็นเหงื่อออกทั้งตัว
แต่ก็ดีอย่างมันก็มีให้ก้าวตีเขาหรอก
<laughs> เหงื่อออกแล้วแม่งเหม็นอับอ่ะ
กินเหงื่อกินอะไร
ส่งเสื้อนี่เหม็นอับหมดอ่ะ เดี๋ยวนี้เราถึงบอกว่าแม่ง
โอ้กูนี่แม่ง เอาถุงพลาสติกวางข้างๆเวลาเยี่ยวที่แม่งคานโอ้โหทรมาน
นั่นแหละตอนต่อยกับมึงกูแม่งบวนน้ำหนักจากพัทยามาถึงกรุงเทพอ่ะ มาเกินอยู่อีก
เออไอ้รถไอ้รถรถเยอะนะไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเป็นปอนด์นะมึง
หมากฝรั่งแล้วเคี้ยวเอาน้ำลายบ้วนน้ำลายโอ้ยถุงหนึ่ง แม่งขนาดเนี้ยเต็มถุงอ่ะจาก
นี่มันรู้ละ กูต่อยมากกูเกินปอนด์เช้ากูเคี้ยวเนี่ยถึงถึงสาม เนี่ยถึงสามโมงเช้ามาช่างจริงอะหายหายปอนด์
อะไรนะบอล
สามปอนด์
สามบอลเลย
หมากฝรั่ง
ไม่น่าเชื่อเลยก็หายเลยอะ
แต่กระโดดก็กระโดดมันช่วยได้ไหมกระโดดกระโดด
สมัยก่อน
ไม่รู้อ่ะ
นั่นอันนี้เราเราก็ไม่รู้
โดดลอย
โอ
กู้เห็นมึงน้ำหนักเกินอยู่เกือบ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 ขีดเฮ้ยมึงไม่ต้องโดดเลยโดดเลย
เออ โดนไม่ใช่เลือดเลย
<laughs> ไอ้พวกเป็นไส้เลือด
แล้วอยู่เนี่ย
เออ
เนี่ย
คือโดดไง
เออ
เนี่ยแล้ว
กางเกง
กระโดด
หัวทิ่ม
ในไม่ใส่
เออเออ
เนี่ยไอ้มาหัวทิ่มไอ้หัวทิ่มอ่ะ
เออ
อ่านั่นน่ะ
เออ
จับ
เออ
ยกขา
เอออะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจว่ะ
เออใช่
เออมึง
เออ
สมัยโบราณน่ะ
แล้วมันก็
มายุคนี้เราทำไม่ไม่ทำไอ้พวกนี้
เย็นมาโบราณบานบุรีจริงเลยว่ะ
เห็นเด็กเด็กเด็กสมัยนี้โอ้ดูดูตลกอะไรเงี้ยรถอย่างเงี้ย
สมัย กูต่อยกับไอ้เชียนครั้งแรกเนี่ยกูไม่รู้จักไอ้เชียนฉมวกเพชรห้าพลังตอนนั้นใช้ฉมวกเพชรแฟร์แท็ก
แต่แต่
ใช้ฉมวกมาจากไหนวะ เราไม่รู้คนหลังมันชนะใครมาเราก็ไม่รู้ไง
จะได้ขนาดเล็กไง
มึงชนะพระหลาดเล็กด้วยเหรอ
มาแต่มาเล็ก
เอาชนะ ไอ้เชียนต่อยไปหมดแล้ว
ชกสองครั้งขนาดเล็ก
ชนะสองครั้งเลยเหรอ
มวยอย่างนี้ผมไม่กลัวมวยเตี้ยๆมันอะไรชอบอย่างเงี้ยตาย
มวยเตี้ยๆ
แต่สูงๆก็อะไรถีบๆแทงๆก็ไม่ชอบ
ก็สี่ยกสี่ยกราคายันกันอยู่ยกห้าไอ้เชียนแม่งได้ลูกเร็วอะ นู่นนู่นปั๊บรวบเอวตีตีตีทุ่มทิ้ง ไอ้เราลดน้ำหนักไงกูโดนทุ่มสองทีสามทีกูก็หมดละ
ไอ้ตูโดยเชนทุ่มสามทีมันตูดขึ้นเลยยัดแม่
ก็เนี่ยเนี่ย ไอ้พวกลดน้ำหนักไอ้เชียนมันเก่งไอ้ใครลดน้ำหนักเยอะ
ดูดูเออ
กูตาตากูล็อกเอวได้เมื่อไหร่กูตีตีตีกูทุ่มเลยไอ้พวกนี้ลดสามตี
เก่งดีนะนะ
ไอ้พวกนี้มัน เด็กรุ่นใหม่ทำไม่เป็น
แบงค์พาวเวอร์แอมจิ๋วในโลก
ไอ้ล็อก ลงเอวตีตีตีกูมุดหลังกูทุ่มทิ้งหรือไม่ไม่ต้องมุดหลัง ไอ้มุดหลังนี่ถ้ากูเข้าหลังกูซอยตีได้สบายอยู่แต่ของมึงมันเก่ง
แต่แต่ว่า ถอยหลังเขาเขาห้ามอ่ะไม่ได้แล้วนะคือว่าเหมือนกับหันหลังอะไรเงี้ย
มันมันก็ตีได้แค่ทีสองทีกรรมการก็ห้ามละทุกวันนี้นะ สมัยก่อนตีจนยอมอ่ะ
แล้วอย่างลูกนี้ตกลงตกลงฟาวไหม
ไม่ฟาว
บ้านสมัยสมัยเราฟาวนะ
อะไรนะ
ฟาวดิ
ลูกนี้นะไอ้ลูก
ไอ้ลูกเขี่ยขาไอ้พวก
เขี่ยขาแล้วตีเข่าแล้วปุ๊บมันตก
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยวไปเอาใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนี้ขับภูเขาหลอกกูเกี่ยวเลยเกี่ยวแบบ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว
เออ
ทับขาเลย
นี้ลูกฝีมือเขาเรียกเป็นลูกฝีมือ
เหลี่ยมเหลี่ยม
มึงเตะกูกูเกี่ยวขาให้มึงล้ม
เรียมเรือ
ลูกฝีมือ
บ้าวะยินแม่มันเกี่ยวไม่ได้บางทีมันเกี่ยว แบบขัดขาเลยนะแม่งยังไม่ไม่เตือนไม่เข้าใจ
กติกายุคนั้นกับยุคนี้
เหมือน
คนละเรื่องกันนะการให้คะแนน
สมัยก่อนมันให้จัดแจ้
สมัยก่อนลุมพินีแล้ว ยกละห้าห้าคะแนน
เออห้าใช่ใช่
มีสี่ครึ่ง มีสี่ครึ่ง
ยี่สามครึ่ง เออ
แต่สมัยนี้มันให้สิบหมด
สิบสิบ
สมัยนี้สมัยก่อนลุมพินีไอ้รามเนินเขาก็ให้สิบนะ
แต่ลุมพินีให้ห้าให้ห้า
มีลุมพินีให้ห้า อ่ายกนี้มึงสี่สี่เท่ากันนะยกแรกไม่ออกอาวุธ ยกห้าใครเรือนหน่อยก็เอาไปสี่ไอตัวออกอาวุธหน่อยก็เอาไปสี่ครึ่ง มันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่ะยกสามใครออกอาวุธ อ่ะไอ้นุ่นออกอาวุธดีหน่อยอ่ะมึงเอาไปสี่ครึ่งไอ้นี่แม่งเสียเปรียบเอาเหลือสี่
แต่ว่าเวลาเวลาลาบเนินเนี่ยเวลาสี่ยกแล้วก็ปิดกล่องกันแล้วนะฮะ
ปิดกล่องอะสมัยก่อนล่ามเนินสี่ยกปิดกล่องแล้วไง
ลาบเนิน
แล้วก็ให้พวกนี้ด้วยให้พวกทรงสวยแต่ลุมพินีให้สู้
ไอ้สู้ไง
สี่ห้ายังให้อยู่เลย
การให้คะแนนของแต่ละเวทีแม่งคนละเรื่องกัน
ไม่เหมือนกัน ตอนหลังนี่มันมาให้แบบไหนป่ะเซียนชอบทางไหน
อ๋อดูดูเซียนนะ
ไม่แม่ทุกวันเนี้ยคือกรรมการให้ตามเซียนหมด ไม่จะลุมพินีล่ามเนินช่องเจ็ดอ้อมน้อย
เซียนกำหนดนะ
ทุกอย่างมึงให้ราคาตามเซียนหมด เซียนให้ใครชนะกูก็ชนะ อาวุธไม่สำคัญ
ตอนแรกเริ่มแรกมันมันมันมีนี่ที่มันเล่นกันไปเซียนอนาคตต่ออนาคต
ก็เนี่ยคือทุกวันนี้มันเล่นอนาคตกันไง
ต่อต่อตอนหลังนี่ไม่ได้อนาคตเลยสัตว์ อย่าพูดนะ
สมัยก่อน พี่เชียน หนีบ่อยกันนะค่ายนี้ส่วนมากหนีไหม
ใคร
ฉมวกเพชร
ดีดีดีเจก็หนีบ่อยเลย
ดีเซล
อยู่กับพ่อไอ้ยัด
น้อย
เออ
แม่
ฉมวกเพชร กระทั่งเทรนเนอร์ไอ้ ไอ้ไอ้เจี๊ยบ
ไอ้เหี้ย
อืมแต่เจี๊ยบก็สบายของมันไปแล้วแหละปล่อยมัน
เออดีแล้ว เออ
ไอ้ต่อยเรา
ไม่ใช่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยนะที่รู้จักไอ้มาดมาเนี่ยนะเรื่องเกี่ยวกับมวยเนี่ยนะไอ้มาดมานำอันดับหนึ่งไก่กล้อง พวกพี่สามคนเนี่ยนะยังไม่รู้เรื่องเลย กูยังขายถ่านไอ้เหี้ยนี่ยัง ยังอยู
วิ่งเด็ก
่ไล่ลงมันอยู่เลย
สมัยพี่เด็กๆไอ้
มีไอ้เชียมีพี่ชายคนเดียวที่ทำชาไอ้มาด
ไอ้สม
ไอ้สมเออเคยต่อยกัน
ไอ้สมเนี่ยคือต่อยกับพี่ต่อยก็เกรดดีอยู่ พี่ชายฉมวกเพชรเนี่ย
ต่อยกันนะ ที่ยังไม่ดูมันต่อยเลยไม่รู้เรื่องถ้าพูดถึงว่า เอามวยกันนะต้องให้ไอ้มาดเป็นรุ่นพี่
ลูกพี่
เออ พี่หลายปีแล้วพี่กูหลายปีแล้วไอ้บ้าตอนตอนมึงต่อยกันมึงก็ดังแล้ว
ชกก่อนเนี่ยชกชก
กูต่อยทั้ง
พัทยาไอ้หลังปูด
ตอนนั้นปีอะไรชก
ปีมาเสง
กูชกตั้งแต่
อายุอายุอะไรอายุอะไร
กูชกตั้งแต่สิบขวบอ่ะ
โอ้ย มัน
กูหนึ่งห้าน่ะ
สิบขวบก็สิบขวบสิบเอ็ดมันสิบเอ็ดขวบนะแต่ว่าทำไมดังไปไปกัน
อ่า
มันไปดังเลยไอ้มันดังเร็วไอ้ดังไอ้ดังสามยี่
กู เล็กๆกูเก่งกว่ามึงเยอะ
โอ้ยเยอะไอ้เหี้ย
เล็กๆก็กูเก่งกว่ามึงเยอะ
มันระดับประเทศไทย
เออเออ
มันแพ้ตัวเดียวแพ้ใครรู้ป่ะไอ้บางคา
พี่แต่
บังคาน้อย
เออตอนเด็กๆอะ
กูถึงว่า ฉมวกเพชร
ไอ้มี
แฟร์แท็ก เราเราไม่รู้
มึงไม่มึงไม่รู้เยอะ
ไม่รู้ไม่รู้ตอนนั้นกูกูไม่รู้ฉมวกเพชรแฟร์แท็กเป็น
เออ
ไหน
ใครอะไรยังไงกูไม่รู้
ไม่ไหนไม่รู้
พอต่อยเสร็จกูถึงรู้อ๋ออยู่กับไอ้ต้อยซ้อมอยู่นี่อ๋อน้อยสม
บึง เอออ๋อละ
อืมเพราะกูก็ไอ้สมนะกูรู้จักไอ้สมมาตั้งแต่เด็กนะ
เออตั้งนานแล้วใช่ใช่ใช่ เพราะมึงต่อยกันนี่
เออกูรู้จักไอ้สมมาตั้งแต่เด็กอะ
ไอ้สองนี่ฝีมือดีนะ
โอ้ยไอ้สมนี่โคตรฝีมือนะ
แต่นอนที่ค่ายนี่ยัดแม่มดกัดมันร้องงูกางูกัด
ใจไม่ดี
เย็ดแม่ไม่ใช่เรื่องโหนพญาไท
ไม่โหน ไม่ใช่โหน
กูกูถามมึงตอนนี้เลยไหม
อ่ะ
อ่ะมึงฟังนะ
รุ่นที่กูต่อยกับมึงเนี่ยกูฟัง
เออนี่แหละมีคนเดียว
เลื่อนรองชัยภูมิกับใครอีกคนหนึ่ง
กูประจำแม่กู
ที่พาคู่กัน
เจ๊เป่าปีนา
ไม่ใช่ไม่โหนพญาไทมีโหน
เป็นอะไรตอนวิจารณ์ตอนกลางวันป่ะ
ไม่กลางคืนหลังเทป
โหนเนี่ยคือ กลางคืนที่กูฟังในเวลากูต่อยเสร็จเนี่ย
โห ก็กู กูกับเขาสนิทกันดี
กูนั่งรถ
อะไร
กูนั่งรถกลับ
ก็กูฟังด้วยแม่กูฟังด้วย
กูก็ต้องมาฟังเรื่องรองชัยภูมิ
อ๋อดีน้อยตอนรักแท้ครับโอ้โหมือกดกันครับกูฟัง
นั่นแหละเลื่อนรองชัยภูมิเมโหนพญาไท
ไม่ใช่เรื่องร้อง โหไม่อยากไทย
ไม่ใช่โหนพญาไท
เดี๋ยวแม่งเกิดเดิมพันอีกแล้วเนี่ย
อ้าวมีเดิมพันมากูเล่นกับมึงอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ว่า
ห้าร้อย
สมองน้อยไปสักพันหนึ่ง <laughs> อ้าว
ห้าร้อยจ่ายสดพันหนึ่งติด <laughs> เย็ดแม่
<laughs> อาห้าร้อย
เออ
มึงลองโพสต์ดูว่าสมัยก่อน ตอนภาคมวยหลังสี่ทุ่ม
พ้นไม่ได้แล้ว ถามเลยดีกว่า
ถามใครก็ได้อ่ะ
พี่หมิง
พี่หมิงก็ได้เออพี่หมิงรุ่น แต่กูไม่รู้รุ่นเก่าอาจจะเขา
ใช่ไหม ไม่ใช่พี่หมิงพี่หมิงพี่หมิงตอนนั้นก็วิจารณ์อยู่เดนิว
แต่แต่ยุคที่กูต่อยเนี่ย
พี่หมิงก็วิจารณ์อยู่เดนิวตอนนั้นน่ะยังไม่ดังอะไรอยู่อยู่เดนิว
ตอนกูต่อยเนี่ยคือทุกครั้งที่กูต่อยคือกูฟังเลื่อนรองชัยภูมิกับ
เออมึงฟังไอ้ไอ้ที่
กับใครอีกคนนึงแต่กูกูไม่รู้อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตีฟังเนี่ยตีทุ่มกว่านะใครป่ะโหนพญาไทยกับปวีนาเป็นคนพูด
อันนั้นกูไม่รู้กูไม่เคยฟัง
ก็แม่แม่กูกับกูจะนั่งฟังเป็นประจำเลย
แต่โหนพญาไทกูกูไม่เคยว่ามาพากมวยตอน
ภาคมวยภาคมันด้วย
สี่ทุ่มกว่า
กูยังขอเทปเขาเลย
แล้วเวลาชื่อวัดภูไทยไหม
อาวัด
นะวัดมีโอ๊ตตอนหลังแล้ว
เอออันนั้นอันนั้นเขาไม่ได้พากเขาพวกนัก
นักข่าวในรัฐนะวัดวัด
นักข่าว กับอา กับ อา
อาสัง วัดเลย
อะไรฉลอชล
สนองพระดีพิจิตร
ไม่ไม่ไม่ที่เกี่ยวกับมวย
ไม่นึกว่ามึงยาว <laughs> จะจับได้ขนาดเขาเลยจับ
อาประหลัด ประหลัดสว่าง
อ่า
สว่างขวัด อาประหลัด
ประหลัดประหลัดประหลัด
อันนั้นน่ะคืออ่ารุ่นเก่าเลย อันเนี้ยถ้าเดิมพันกันนะไอ้ต่อยมึงกับกูเนี่ยนะ
เออเออ
กูไม่รู้ว่าโหนพญาไทเคยพากมวย แต่ยุคที่กูต่อยกูฟังจากเลื่อนรองชัยภูมิกับใครอีกคนหนึ่ง
โหนยาไทย กูฟังโหนยาไทย
อาจจะเป็นโหนพญาไทกับเลื่อนรองชัยภูมิก็ได้แต่กูจำชื่ออีกคนไม่ได้
ฮัลโหลพี่หมิงเปล่าพี่หมิงเหรอ เออพี่หมิงฟังผมให้ดีนะตอนนี้ผมนั่งอยู่กับสามารถพยัคฆ์อรุณ
ผมทะเลาะกับมันอยู่
กำลังเถียงกันเลยเนี่ยจะกระทืบแม่งอีกรอบงั้นเนี่ย มันบอกว่าสมัยก่อนนั้นนะหลังชกมวยเสร็จเนี่ยนะ มันจะมีคนพากมวยระหว่างชกกันจำได้ไหม มันบอกว่าเลื่อนรองชัยภูมิผมบอกว่าโหนพญาไทพี่หมิงว่าใคร เออตอนอีตอนชกกับหลังชกอะตอนตอนที่เขาเอาเทปอะ
ช่วงสี่ทุ่มอ่ะสี่ทุ่ม
อาช่วงสี่ทุ่มอะสี่ทุ่มกว่าพี่
สมัยก่อนต่อยแล้วต้องฟังอ่ะ เลื่อนรองชัยภูมิ
ฟังผมก่อนเนี่ยพี่ผมทำไมผมฟังโหนพญาไทแกแกพากอะ
มึงจำคนผิด
อ๋อกลางคืนไม่พากเหรอ ไอ้ที่พากฟังหน่อยพากที่พากมวยต่อยนะ
เลื่อนรองชัยภูมิกับอะไรอีกคนหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเลยฟัง ใครพี่ จิบหายแล้วโดนมากระทืบแล้วเนี่ยต้องติดมันอีกแล้ว
แล้วจ่ายสดด้วยนะบอกห้าร้อยจ่ายสด
ฮะ
<laughs> พันหนึ่งติด
โอ้ยลืมถามพี่หมิงมาเย็ดแม่นี่มันเอามันเอาสดเลย <laughs> วันนี้วันนี้พี่สวัสดีครับ หายกันอยู่บนที่สนุกเกอร์
โอเค
เป็นไง
หายกัน
อันนี้อันนี้รู้ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมวะ
ก็กูไม่เคยได้ยินชื่อรองชัยภูมิมาพากมวยตอนกลางคืน
โหนวิทยาไทยกับเจ๊กู้พ่อกับแม่
อันนั้นนักวิจารณ์มวยโหนพญาไท
กูรู้ กูเห็นว่า
แต่คนที่พากมวยเนี่ยเลื่อนรองชัยภูมิกับอีกคนหนึ่ง ให้กูจำชื่อไม่ได้
นี่นี่นี่ฟังเนี่ยแล้วเขาจะมีเทปป่าวะ อยากได้ใช่ไหม จะต่อยกูเอกอะเขาจะมาพากโอ้มันใช่ไหม
ไม่รู้อะสมัยก่อน อะไรการวิทยุสถานีวิทยุ
กูถามปวีนา
มึงจะเก็บ ไอ้เสียงภาคพวกนี้ไว้
ผีแม่งเวลา
ถ้ามึงเก็บภาคเอาไว้โอ้ยเฮียแม่ง ไม่ต้องเอาเอาวิจารณ์กูมาพากมาพากวันที่สามารถต่อยดีเซนน้อย
เฮ้ยไป
คนมันอยากดู
ไม่ใช่ไม่ใช่
บรรยากาศสด เอาไม่ต้องเห็นภาพหรอก แค่ได้ยินเสียงภาคสด
เออ ผมภาคสดมันก็ชอบภาคสด
เมื่อก่อนภาคสดเวลากูต่อยในเวลากูต่อยเสร็จปั๊บกูนั่งรถกลับพัทยา ก็ต้องเปิดสถานีนี้มันก็จะมาพาก
เอ๊ะอย่างนี้
ผลในตอนต่อยสามารถเตะซ้ายสามารถเตะขวาสามารถโดนแทงงุน
อย่างนี้รวยเลยเย็ดแม่โหตายรวยเลยพอโหยาไทยตายไอ้นี่รวยเลย
มันก็จะมีบอกกัน
อ้าวรวยเลยเยอะอย่างนี้ วีนา
อ่า
มึงไปเจอมึงเจอเรื่องไม่เจ้าของโรงไอ้บอกแล้วนะ เขาเป็นของบกนะเว้ย
เป็นบุคคลแชมป์ป่ะหรือไม่ใช่
เอออะไรไม่รู้
เป็นแชมป์ของผู้ใหญ่
ไม่รู้
ไม่แชมป์นี่ของเปรมกุม
เขาเป็น บกแล้วกูเดินมันเจอเขาว่าว่า
บกนี่คือเปรมโกมลพิชัยหัวหน้าค่ายอะไรนั่น
อย่าอะไรนะ นั่นมันไอ้นั่น
เกมชัย
ที่เป็นบก
ไม่ใช่เหรอ
นะ
เป็นบกของ
เอ๊ะกูยังมีไลน์เขาเลยเย็ดแม่กูตอนนี้หาไม่เจอเลยไอ้สัตว์
มวยอะไรเมื่อกี้ที่มึงเอ่ยมาน่ะ
จักรวาลมวยจักรวาลมามวยอะไรอะ
อ่าจักรวาลมวยใช่เมื่อก่อนเปรมโกมลพิชัยอะไร
เออจักรวาลมวย
แล้วอะไร
เป็นบกเป็น
กิจจาแล้วกิจจานี่มัน
กิจจานั่นเขาเป็นของ
โอ้ยนั่นนั่นเสือหนาม
เสือสนาม
เหรอ
โอ้ยแต่เสือสนามพวกเอาวาง เอาวาง
เอาวางขา
พวกนี้ สมัยก่อนเราอ่านนิยาย
เออพิษณุนิกายังไม่ยังไม่มานะนี่ไง
ใคร
พิษณุนินกัดอ่ะยังยัง
ยังยังตอนนั้นพิษณุนินกัดยัง
ยังไม่มา
ยังไม่มาหรอก
ไม่มี พิษณุนินกัดนี่มาช่วงหลังที่ กูต่อยสากล
กับพี่ชาญแล้ว
อืม
พี่ชาญนี่ก็ดึงมาแล้วไงนี่ไง
ไอ้นะ
พี่ชาญ
พี่ชาญเนี่ยมาหลังจาก
ชามีดีเหรอ
พิษณุนินกัด
ไม่ใช่ พี่ชาญมาไงพี่ชาญยอดไปอีกไง
พี่ชาญยอดมวยเอก พี่ชาญเนี่ยคือพี่ชาญกับพี่พิษณุเนี่ยเขาสนิทกัน
เอ๊
เขาทำมาตอนนั้นแต่พี่พิษณุไปภาคยอดมวยเอก ยอดมวยเอกก็ของพี่ พี่ชาญ เพราะว่านี่เราเรารู้จักสมัยก่อนคือพี่ชาญก็กับพี่ปะเขาเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
เขาเพื่อนกันพวกนี้กลุ่มโอนเวส